ฮอร์โมนตัวนี้ถ้าไม่มีแล้วผิวเหี่ยว วันนี้ใครอะคะที่ขึ้นเลขสี่แล้วแต่อยากมีผิวเด้งใสให้ฟังคลิปนี้เลยนะคะ เวลาคุณเข้าเลขสี่มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ลดลงอย่างรวดเร็ว และจะลดลงตามอายุของคุณที่มากขึ้นด้วยนะคะ และการลดลงของเจ้าตัวนี้มันทำให้คอลลาเจนของเราลดลง ผลก็คือทำให้ผิวของเราเหี่ยวหย่อนคล้อยได้เลยนะคะ เจ้าตัวที่ทรายกำลังจะพูดถึงมันก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนนั่นเอง แต่ไม่ต้องห่วงนะคะเราก็ไม่ต้องกังวลด้วย เดี๋ยวนี้เราสามารถเพิ่มเอสโตรเจนให้กับผิวของเราได้แล้วค่ะ เพราะเขามีนวัตกรรมในการเพิ่มเอสโตรเจนโดยใช้ไฟโตเอสโตรเจนจากถั่วเหลืองนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะเขามีงานวิจัยด้วยนะคะว่าไอ้เจ้าตัวฮอร์โมนไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยช่วยยับยั้งการสูญเสียคอลลาเจนและยังสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้อีกด้วยค่ะ ทั้งหมดที่ทรายว่ามานี้มันอยู่ในขวดนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ คือน้ำตบเอสโตรเจนนั่นเอง ถ้าใครสนใจก็ให้พิมพ์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจ เดี๋ยวทีมงานจะส่งคำแนะนำดีๆไปให้โดยด่วนเลยค่ะ ติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้ที่นี่กับทรายบ้านครีมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ